โอ้ย
ว้ายเบิ่งด้วยคือเป็นตาหักแถวะ
แม่ใส่ให้สุดก่อน
ว้าย มันหล่อแท้วะ มันหล่อแท้ใช่วะ
เหมือนลูกของแม่เลยอ่ะ ข้างหลังน่ะ ถ้าหนู
เนี่ยโมจิมาเนี่ย
เฮ้ยสวยสวยมันคือสวยใช่ไหมสวยสวยใช่
หมาหมาพวกนี้เขา เหมือนหัวข้างเลย
โอ้ โอ้โหนี่กูนิ่งวะ
นั่งแป๊บนะ
ว้าว
แมว
เอาอะไรเอาอะไรกูจะ
อยู่ซื่อ
อยู่ไอ้อิจฉากันแล้วนี่
เอาตัวเองดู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 มาเห็นที่นอนตัวเองดูดูมาเห็นที่นอนดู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 มาเห็นที่นอนดูดิ
ๆเออ มันชอบ
โอ้ฟัดกันใหญ่แล้วนี่เสื้อคนละตัว
มึงใส่อะไรวะกูก่อน
ใส่ระบอไอ้นี่ฮะ
ไปหมด
ตัวแตนตอดมือเช้านี่ข้างๆอยู่อ้อยอ้อย
บรูแล้ว บรู
แม่มาจากไหน
ว่ามันไม่งอดตอดเบิ่งกวาดเฮียนหลุดเห็นแต่อัน
ยกขาไว้ขามึงเลย เจ็บขา
แต่ ขยักขามันไว้แล้ว
ใส่หมวกใส่หมวก
แม่
ก็ว่ารถแตกทางเลย เดี๋ยวเดี๋ยวจ้า
มันเหลืองแล้ว
โอ้
อืม
โอ้
โอ้นะฟัดกันใหญ่แล้วอ๋อฟัดใหญ่แล้วฟัดใหญ่แล้ว
ถ่ายให้ตอกเบิ่งพวกนั้นก็โตใหญ่กว่าหมู่อ่ะมานอน
กันมันหยอกกันมันได้ชุดเนาะที่ชาชุดกันบ่
ไอ้สาชุดเฮ้ยมึงสวยจังวะเฮ้ยไหนกูดูขอดูหน่อยดิไหน
โอ้นะ
ขอดูหน่อยดิพวกนี้ก็ฟัดเขาพุ่นน่ะ
อืม
เฮ้ยพวกอ้วนน่ะพุ่น
เอาเอาอิจฉาชุดกันแล้วบ่เนี่ยเอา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 ชุดเซนตาคลอส
โอ้ยขาด
มีอันนี้ด้วยดิอันนี้
อะไรนี้
happy นี่ของแฮของโอเคก็สีข้าวแล้วเลยเอาของไปสีแล้ว
แม่นหยังคือเห็นน้ำตาตกผึกๆหึเป็นหยังเบิ่งคือน้ำตาเป็นทางอยู่หั่นน่ะ
โอ้นะ
อืม
เจ้าว่าอิจฉากันบ่จักอันนี้ก็ได้ เห็นชุดใส่ชุด